ฮัลโหลสวัสดีครับ ก็มาอัปเดตพอร์ตกันนะครับผม หลังจากที่วุ่นๆนิดนึงนะครับ ไม่ได้อัพคลิปเลย มาเริ่มกันเลยครับ เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็คือเดือน October ยังคงอยู่ในแนวบวกอยู่นะครับ แต่เหมือนโมเมนตัมกำลังจะเริ่มลงมานะครับ เพราะว่าอาจจะเตรียมตัวรอรับเลือกตั้งด้วยมั้งก็พอร์ตบวกมาโดยรวมนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ครับผม คนที่บวกเยอะสุดก็เหมือนเดิมครับ เอส ซี เอช ดี ห้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับรองลงมาครับเป็น ที เอส เอ็ม ที่ เก้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ซี อี จี ครับ กระโดดขึ้นมา ยี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Nvidia ครับผมที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ตามมาด้วย Visa ครับ แปดจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็ FICO ครับผม ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ Apple ครับ บวกขึ้นมา สี่จุดห้า แต่ล่าสุดไตรมาสออกมานะครับ โมเมนตัมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มาดู เอ วี จี โอ ครับ บวกขึ้นมา สองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ เอ วี จี โอ นี่ตัวนี้ผมกำลังเล็งๆที่จะขายอยู่เหมือนกันนะครับ แต่มันรอราคาอยู่เหมือนกันรองลงมาครับ Medpace ตอนนี้ติดลบไป สี่จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ครับ หลังจากที่ไตรมาสออกมา แต่นิดเดียวครับ เพราะว่าสัดส่วนค่อนข้างน้อย ออกมาครับ เอ็ม เอส ซี ไอ ไตรมาสออกมาก็โอเคเหมือนกันนะครับ แต่ว่าหุ้นก็ร่วงนะครับผม ไม่เป็นไรครับ ตัวนี้ถือว่าระยะยาวครับ ต่อมา Mastercard ลบมา หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ครับ ไตรมาสก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่หุ้นก็ร่วงมาเหมือนกัน แล้วก็ Manhattan ครับ ลบมา สี่เปอร์เซ็นต์หลังจากที่ประกาศไตรมาสไปก็ไม่แย่นะครับ ไตรมาสแต่หุ้นก็ร่วงลงมาครับ ต่อมาครับ Google ติดลบมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์หลังจากประกาศไตรมาสถือว่าตัวเลขดีมากนะครับ หุ้นก็กระโดดขึ้นมานะครับ ใกล้จะหลุดดอยแล้วครับผม ต่อมาครับอามัดผมติดลบไป หกเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ก็รอไตรมาสครับ ต่อมาตัวสุดท้ายครับ หุ้นตัวหนึ่งที่ผมติดดอยอยู่ค่อนข้างนานครับ ตอนแรกไตรมาสออกมาเหมือนจะได้ขึ้นได้หลุดดอยแล้ว แต่ก็ร่วงลงมาอีกนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์มาดูเดือนที่ผ่านมานะครับ เราโดน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ชนะไปนะครับ ในเดือนที่ผ่านมา เราขึ้นเราขึ้นเร็วนะครับ เราลงเราก็ลงเร็วกว่าเขาเหมือนกัน แต่ก็ยังอยู่ในแนวบวกอยู่นะครับ ก็วันนี้จะมา cover นะครับไตรมาสนะครับที่สำคัญกับพอร์ตผมนะครับผม ก็มาดูตัวแรกเลยแล้วกัน มาดูไตรมาสของ Microsoft กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างอะไรน่าสนใจ Revenue เพิ่มขึ้นมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ year on year Net Profit ครับก็ยังดีขึ้นมานะ เพิ่มขึ้นมา สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับของ Microsoft คือ Microsoft สามหกห้า นะครับ Commercial ที่ทำ Revenue เพิ่มขึ้นมานะครับผม แล้วก็ไหนจะมีในเรื่องของ Search นะครับ ที่เขาจะทำ Copilot Pro ก็คืออาจจะเป็นรายได้อีกทางหนึ่งให้ Microsoft นะครับ ก็ถ้าดูจากเผินๆนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นไตรมาสที่ดีมากสำหรับ Microsoft นะครับ แต่ว่าหุ้นก็ร่วงลงไปนะครับ เพราะว่า Azure ครับ ตัวเลขถอยลงมาครับทำให้หุ้นร่วงลงมานะครับ ซึ่ง Microsoft แกก็ได้บอกไว้นะครับว่า demand เอ ไอ เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แกเหมือนจะเสิร์ฟ demand ตรงนั้นไม่ทันนะครับ ก็คือแกใช้ CapEx เนี่ย แกลงทุนกับ เอ ไอ ไปประมาณ สิบสี่จุดเก้า billion ครับกำลังรอนู่นรอนี่อยู่ แต่ก็เสิร์ฟ เอ ไอ ให้ไม่ทันนะครับ ก็ทำให้ตัวเลขเนี่ยร่วงลงมา นี่ครับ Revenue Grow ของ Azure ครับ ที่เริ่มถอยลงมานะครับ จากที่นิ่งไปในสอง quarter ที่ผ่านมาครับ quarter นี้ก็ลดลงมานะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์จะให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็คือแนวโน้มนะครับในไตรมาสต่อไปนะครับเขาคาดว่านะครับ sector ของ productivity นะครับ แล้วก็ business process เนี่ย จะอยู่ในราวๆ สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งจะมี เอ็ม สามหกห้า ที่เป็น segment ใหม่นะครับ รายได้ใหม่ของ Microsoft นะครับ แล้วก็จะมี Copilot LinkedIn นะครับผม ที่อาจจะเติบโตนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ตามที่คาดไว้ แล้วก็ Cloud ครับ จะอยู่ราวๆ สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งมันลดลงมานิดหน่อยนะครับ ซึ่งอาจจะลดลงมาถึงนี่ครับเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งไตรมาสนี้มันประมาณ สามสิบสี่ นะครับ ก็เนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้ Microsoft ครับร่วงลงมานะครับ รายได้ของ Cloud นะครับที่ลดลงมาจากที่เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แต่ quarter นี้ร่วงลงไปนะครับ แค่ sector เดียวนะครับที่ร่วง แต่ทำหุ้นร่วงหมดเลยนะครับผม ก็เห็นได้ชัดว่านักลงทุนนะค่อนข้างคาดหวังกับ เอ ไอ นะครับ ซี อี โอ ก็บอกอยู่นะครับว่าแกกำลังใช้ CapEx เนี่ยในการขยายนะครับ Cloud ของแกนะครับผม ต่อมาเรามาดู Google กันนะครับ เป็นไตรมาสที่แข็งแกร่งมากครับของ Google หลังจากที่โดนข่าวศาลฟ้องนะครับว่าเป็นผูกขาดนะครับในเรื่องของ Google Search แต่ก็ดูตัวเลขครับก็ยังโตขึ้นมานะครับ ปีต่อปี สิบสองเปอร์เซ็นต์ YouTube ครับยังโตขึ้นมาต่อนะครับ อีกหนึ่งอันครับที่เติบโตขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนั่นคือ Google Google Cloud ของแกทำให้ Revenue ทั้งหมดครับเติบโตขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แปดสิบแปดจุดสาม billion เลยนะครับ แล้วก็ Net Profit ครับอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสาม billion ซึ่ง Margin สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน มาดูที่นักลงทุนคาดหวังไว้นะครับ รายได้ Revenue เนี่ยเกินคาดมานะครับ สอง billion เลยนะครับ แล้วก็ Earning per share ครับ ก็เกินคาดมา ศูนย์จุดสองเจ็ด นะครับผม พูดได้ว่าทุกส่วนเนี่ยดีหมดเลยนะครับ แต่มีส่วนหนึ่งที่ยังกลางๆอยู่ก็คือ Cash Flow ของแกนะครับ Operating Cash Flow ครับ แล้วก็ Free Cash Flow ที่ลดลงไปนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่า เอ ไอ เช่นเคยครับ ใช้เงินลงทุนกับเซิร์ฟเวอร์ครับค่อนข้างเยอะ เรามาดูตัวเลขของ Google Cloud แกนะครับ โอ้โห ขึ้นทรงสวยมากเลยนะครับเนี่ยทำให้เห็นนะครับว่า Google Cloud นี่เป็นรายได้ ที่มั่นคงให้กับ Google แล้วนะครับ เพราะว่าเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ หลังจากที่ลงทุนไปค่อนข้างเยอะนะครับกับ เอ ไอ แล้วมาดู Google Search ครับที่โดนฟ้องว่าผูกขาดนะครับ ยังกดไม่ลงนะครับ ก็ยังคงเพิ่มขึ้น แล้วก็ YouTube Ad นะครับ ก็ยังคงโมเมนตัมที่ดีนะครับของ Google ก็โดยรวมแล้วถือว่าเป็นไตรมาสที่ดีมากนะครับของ Google ก็ทำให้หุ้นของแกเนี่ยดีดขึ้นมานะครับ แล้วก็ค่อยๆทรงตัว ต่อมามาดู Visa นะครับ ไปแบบเร็วๆแล้วกันนะครับ ก็ Revenue เก้าจุดหก billion นะครับ เพิ่มขึ้นมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ Earning per share ครับ เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผม ซึ่งรวมๆนะครับ เพิ่มขึ้นมาหมดเลยนะครับ ถือว่าเป็นตัวเลขที่ผมว่าใช้คำว่าปกติของ Visa แล้วกัน เพราะว่าตัวเลขเพิ่มแบบนี้แบบมั่นคงมาเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับ Visa Mastercard กับ Visa นี่ไตรมาสออกมาเนี่ยค่อนข้างคล้ายกันมากนะครับ เช่นเคยครับ Revenue เพิ่มขึ้นมาครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์จากปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ Net Income ครับกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ Earning per share ครับ เพิ่มขึ้นมาเหมือนเคยครับ ต่อมาครับมาดู Apple ครับ น่าจะเป็นไตรมาสที่ไม่เป็นไปตามคาดนะครับ เพราะว่า demand ของ iPhone เนี่ยเหมือนจะช้าตัวลงนะครับ Revenue ครับ เพิ่มขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ครับ จากปีที่แล้ว แล้วก็ Net Profit ครับ มี Margin ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ สิบสี่จุดเจ็ด billion มาดู อี พี เอส ครับ เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์สี่ ครับ ซึ่งเกือบไม่รอดนะครับ ก็หลังจากที่ Apple ครับ ได้มีการเปิดตัว เอ ไอ Intelligence ไปนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีไหมก็ดีครับ แต่ว่ายังฉุดให้นักลงทุนสนใจยังไม่ค่อยได้นะครับสำหรับ เอ ไอ Intelligence ของ Apple นะครับมาดูรายได้ของ iPhone ครับในไตรมาสนี้ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ตัวแบกของ Apple ครับตอนนี้คือตัวนี้ครับ Service Revenue ครับ ที่เพิ่มมาแบบมั่นคงมากนะค่อยๆเพิ่มแทบจะเป็นรายได้สำคัญนะครับที่ดึงให้ Apple เนี่ยไม่แย่นะครับ หลังจากที่รายได้ชะลอตัวไปนะครับสำหรับสินค้าของ Apple นะครับ ก็ไปดูว่ามีไตรมาสอะไรที่น่าสนใจนะครับสำหรับพอร์ตผมนะผมก็จะมี ซี อี จี ครับ แล้วก็ที่น่าติดตามครับ Palantir นะครับ เป็นหุ้นที่ผมเล็งอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Him and Her นะครับ ในวันอังคารนะครับผมหลังจากตลาดปิดตัวที่น่าจะเป็น Talk of the Town นะครับ ตอนนี้ก็คือ Super Micro นะครับ ที่ล่าสุด audit ได้ลาออกไปนะครับ เพราะว่างบแกนี่อาจจะแปลกๆนะครับ ก็ทำให้หุ้นกันนี่ร่วงร่วงมาเยอะมากนะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันครับ รอติดตามอยู่ แล้วก็ ที่ผมดูนะครับก็จะเป็น Novo ครับ ถ้า Novo นะครับไตรมาสไม่ดี แล้วหุ้นร่วงลงมานะครับ ผมจะเข้าเก็บแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคา Novo ถือว่าน่าสนใจมากนะครับ แต่รอดูไตรมาสอีกทีนะครับ ต่อมาครับเป็น Fortinet ครับ ที่ผมก็ดูดูอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตพอร์ต ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้ามีข้อมูลอันไหนผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็เจอกันเมื่อเราเจอกันครับ